รอยสิว หุยขอบตาดำปีเลยอะ พี่หรั่งมีผลงานใหม่เมื่อไหร่คะ กำลังจะเปิดกล้องเดือนมีนาครับคิดว่าน่าจะประมาณเดือนมีนาแล้วก็จะได้ดูก็น่าจะประมาณ ปีหน้าเลย วันนี้ glitter ทา glitter ที่ตาไปด้วย โหดูความต่าง ก็ไม่ต่างมากก็สวยอยู่ ก็ยังสวยอยู่ใช่ไหม สวยปะ ก็สวยอะทุกคนมันสวยอะโอ้โหตายแล้ว เบื่อจังเลยเกิดมาน่ารักขนาดนี้ หน้าฉ่ำเกิดอุ้ยพี่บิลลี่คิดถึงอ่ะ อุ้ยทุกคนมันก็ไม่ต่างปะเอาดีๆทำไมคนสวยไม่นอนเพิ่งกลับคอนโดครับ คิดถึงเหมือนกันเลยพี่บิลลี่สบายดีไหมอ่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ <coughs> โอ้ my god ทุกคนทุกคนดูไฟปลอมของเราตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะหายไป เดี๋ยวไฟมันจะหายไปอุ้ยน้องโอมหวัดดีนะ หายยัง อุ้ยไฟหายไปแล้ว สบายดีแกเลิกไป เราจะไม่คุยเราจะไม่อ่านเรื่องนี้ พี่บิลลี่ไม่เห็นจะเปย์น้องบ้างเลยอ่ะ พี่บิลลี่อย่าพิมพ์แบบนั้น <laughs> อย่าพิมพ์แบบนี้นะ มันดูไม่ดีนะ รีวิวสกินแคร์ที่ใช้แต่งหน้าทุกวัน สกินแคร์ที่ใช้แต่งหน้าทุกวัน อ๋อ อันนี้ครับ ไปเดาเองว่าเป็นแบรนด์ไหน เอ็นดูอย่าพิมพ์แบบนั้นมันดูไม่ดีเข้าใจเมา คนเรามันก็ต้องมีบ้างชีวิตมหาลัยใช่ไหม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เหมือนกันนะครับโอ้โหขอบตาดำมากเมื่อตอนก้มหน้าเมื่อกี้ เข้าใจครับ มันก็ต้องมีบ้างชีวิตมหาลัยทุกคน ทำอะไรดีอ่ะขี้เกียจอาบน้ำจังนอนเลยได้ไหม ไม่เถินไม่เถินไม่ต้องคิดคิดทำไมเฮ้ยเดี๋ยวมาเต้นฟ้ารักพ่อดีกว่า ฉ่ำมากโอ้โห ดูสิวดิดูรอยสิวดิ คนไม่เป็นสิวก็เหมือนท้องฟ้าไม่มีฝนเออมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้น มันเป็นจังซี คนไม่มีสิวก็เหมือนท้องฟ้าที่ไม่มีฝนนะจ๊ะ เกี่ยวอะไรกัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย ทุกคนเดี๋ยวหลังจะไลฟ์อาบน้ำให้ดูโอเคเปล่านี่ห้องอาบน้ำ นี่แต่ว่ามีมีเขาเรียกว่าอะไรประตูกั้น มันก็จะมีความแบบว่าประตูก็มีความคราบน้ำเกาะอยู่คราบ คราบอะไร คราบขี้ตะไคร่เกาะ แค่เลยอยากโดนตีบ้าง รอเล่นนะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่อะครับ วันนี้หลังไปเอ็มสเฟียมาทุกคนเอ็มสเฟียเอ็มอะไรสักอย่างคนเยอะมากเลยอะ คือรู้สึกไม่ค่อย joy เท่าไหร่ คนเยอะเกินอะ เอ็มสเฟียเอ็มพาร์ทเอ็ม อะไรเอ็ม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  เจอเจอครับเจอพีพีตัวจริงน่ารักน่ารัก ตัวจริงพีพีแบบว่าหน้าดีแบบหน้าตาดีมากเลยอะแบบน่ารักมากเลยอะ ตัวจริงพีพีน่ารักอะ เมาส์กับแฟนอิจฉาคนมีแฟนจัง อยากจะมีใครใครสักคนที่เป็นเขาอุ๊ยเพี้ยน <coughs> ก็อยากจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราก็อยากจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ช่วงเหงานะอยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟร์แล้วไง จีบได้จริงจีบได้จริงปะจีบได้จริงตอนนี้โสดแบบมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะยี่สิบพี่ลงไปกรุงเทพไว้เจอกันแก ยี่สิบไม่น่าจะว่างอะดิ พี่บิลลี่จ้ะ ฉันไม่น่าจะว่างจ้ะ กรุงเทพเหรอเดี๋ยวบอกแล้วกันยังไงทักมา ทำไงดีคะแฟนบอกรักไม่ครบร้อยครั้งเลยเครียดเลิกเลยไม่ต้องคบต่อถ้าเป็นหลังๆบอกเลิกจริงๆคือถ้าแค่แฟนตื่นก่อนก็บอกเลิกแล้วถ้าเป็นหลังนะเพราะคนแบบหลังอ่ะมันไม่ควรเกิดมารอใครอ่ะเข้าใจปะ คนแบบหลังอ่ะไม่เคยเกิดมารอใคร ถ้าตื่นก่อนเราไม่ปลุกบอกเลิกกินข้าวก่อนไม่เรียกบอกเลิก เท่านั้นเพราะชีวิตเรามันเป็นของเรา เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเข้าใจเปล่า จำเอาไว้แล้วเราจะมีความสุขกับชีวิต นะครับเบเบ้ครับ น้องๆฟังพี่ น้องต้องจำและนำไปใช้ ไม่น่ามีแฟนต่อไปเราจะใช้อันนี้ทุกคนเขาเรียกว่า อะไรวะเบนแซกในการแต้มสิวก่อนล้างหน้าอาบน้ำพี่หลังคิดยังไงกับการกลับมาคบกับแฟนเก่าเหตุผลที่เลิกตอนเราคือนอกใจ ใช่เหรอน้องหลังที่ <laughs> พี่บิลลี่ขอร้องพี่บิลลี่เลิกพูดเรื่องในอดีตให้หลัง อะไรนะเหตุผลที่เลิกตอนแรกคือนอกใจการกลับมาคบกัน การกลับมาคบกันเหตุผลที่เลิกตอนแรกคือนอกใจ พี่ไม่รู้ครับพี่ไม่เคยมีประสบการณ์พี่ให้คำตอบไม่ได้ครับ พี่ให้คำตอบไม่ได้เลยอ่ะ พี่ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้ ทุกคนหลังมีสิวว่ะ นี่นะฮะบอกก่อนล้างหน้าห้านาทีทุกคน ช็อตมาก <laughs> แล้วดูเซลดิ จริงๆเรื่องนี้พี่ไม่รู้ทุกคนอย่าถามเลยนะเรื่องแฟนเรื่องอะไรเนี่ย ทุกคนวันนี้พี่พีตัวจริงแบบว่าน่ารักมากเลยอ่ะ ตัวจริงแบบหน้าเล็กมาก แต่หลังก็ไปเป็นติ่งแบบไปถ่าย กระโดดหยงหยงถ่ายสตอรี่วิดีโอ แล้วก็ไปเต้นฟาลาคอหน้าเอ็มควอเรียม เอ็มควอเทียหรือเอ็มควอเรียมวะ ไม่เล่นด้วยละหน่อย อ้าว พุงปลิ้นวะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วนะ มาแค่นี้แหละ พี่หลังจะแต่งชุดแอร์โอ้โหพี่ล้อเล่นใครจะใส่ชุดแอร์ ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์ ไปแล้วไปอายอาบน้ำดีกว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย มาแค่นี้แหละเหงา